ครับมาอีกแล้ว ไปใส่มือนี่ปะ
ไปเลาะที่ป่า
ฮะ
ไปเลาะที่ป่า ไม้เก่าไม้เดิม
มองเก้านี่นะครับมองแหกมัน
มองตัวเด็กแหกนั้น ไปล่ะ
ใครเอาถุงผ้าเนี่ยปะ ถุงผ้ากับมีด
ไปไทยได้
ถุงผ้า กอบถือเนี่ยกอบ
มอง
ไป ทำเบิ้งไม้นี่ครับ เขาว่ากระสูบหลาย กระสูบหลายหลายเขาว่าไม้นี่ น้ำยางใสเลย น้ำแบบใส เห็นหอดโตปลาบ่เนี่ย อู้ปลาลอยอยู่ ครับผม มอง น้ำใสใสครับ เห็นตัวปลาอยู่นี่นะครับท่าน นี่เขาเห็นอยู่นี่ฮะนี่เห็นบ่ไต่เหาะลงมานี่ตรงนี้
ปลาหน่อยแบบร้าย
บุญบุญบุญเต็มอยู่บุญเห็นบ่ลอยไปลอยมาอยู่
โอ้ยปลาตัวนี้มันถือกัดบน ปลาตัวนี้ถือกัดบน
น้ำใสแนมเห็นตัวปลาเลยครับนี่
เบิ่งเนี่ยนะ ถือกัดบนข้างหลังมันเป็นยังไง
เออเออมันถือกัด
ปลายังกัดมันวะ
ซิดไปเลยให้มันก็ไล่ ปูนมันลอยขึ้นปูนมัน ซิดไปไกล ซิดไปไกล
เพิ่งท้ายจีล่ะ โอ้หาเฮ้ยแต่ว่าติดปาก
ครับ เดินป่าเข้าป่าอีกแล้วครับ มื้อนี้ หลังจาก เข้าคูหาแล้ว เดินป่า ไม้ใดดีเฮามื้อ เสียงน้ำก็เสียงดังดังจวกจวกจวกอยู่ เอามองไปใส่ถึงพุ่นเฮามองปลาหน่อย หาไม้อยู่ครับ โอ้ย ยามน้ำท่วมน้ำมานี่ท่วมเบิดเลยนี่ครับ อู้ทั้งปลายไผ่ เห็นบ่ขี้เหอะเต็มอยู่ ติดแม่น้ำครับ ลำโดม ลำโดมแห่งอำเภอเดชอุดม มีหลายหม่องอยู่ครับแต่ว่า หม่องนี้มันน้ำใสแห้งนะ หม่องอื่นมันสิแห้งไปแล้วเห็นขี้ดินทรายไปเลย หม่องนี้มันจะเป็นแบบว่าแห้งแล้วมันจะเป็นโขดเป็นก้อนหินข้างล่าง มันจะบ่ได้เป็นทราย คอยย่างเด้อ อืมน้ำใสดีขนาดวะ แนมเห็นก้อนหินน่ะ เป็นไง ครีเอเตอร์คือกันนะครับ YouTube เพิ่นก็ คือกันครับ เอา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  หม้องนี้ละ รอบก่อนนี่ ถึง อาวุธหนักอาวุธเบากิ่งลงนี่ละมื้อนั้น
หับเอาน้ำเราเนี่ยนะ
อิหยังล่ะ
งาใหม่
อู้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว
ไส เห็นบ่
มองมองมองไปเลย
อุ้ย
ใส่หม้องก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขียดเขียด
เอามองไปใส่ก่อนบ่
ใส่หม้องก่อนกันที่
ใส่เอามองลัดใส่ลัดไปนี่
รับน้ำเลย
อืม
ว้าว เออ ไปมา
เนี่ย
น้ำหน่อย
เนี่ยตัวเขียวที่ว่าเนี่ยเนี่ยไอ้ เนี่ยปะนี่น่ะมันไอ้นี่ประสูติได้บ่
น่าจะได้อยู่มั้งถ้ามันกัดเลย
อ๋อเฮ็ดเหยาะใส่หม่องปลาโดดินมื้อ มื้อนั้นปลาโดดินอยู่หั่น เฮ็ดเหยาะใส่ล่ะ
เป็นจั่งใด
กลางจากหันไปหัน ลัดน้ำไว้ เฮาก็ไล่เหรียญอยู่พี่เห็นบ่มันแล่นอยู่นี่เห็นบ่ นี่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 ปลาหน่อยแล่นอยู่นี่ เอาเอาเหรียญ เอาเหรียญอันนี้ให้เบิ่งให้เบิ่งใส่กล่องให้เบิ่ง เห็นบ่ฮึ ปลาแล่นอยู่
ยิงจั่งใดเลย
เห็นบ่ครับ นั่นปลาแล่นอยู่ เลียนกล่องนี่นี่ เลียนแว่นตาเลียนแว่นตาเว้าผิดครับเลียนแว่นตา
โอ้ my god
เห็นบ่ นี่
ใส่จั่งใดวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็นเลนแว่นตาครับ เอาออกก็สิแตกต่างกันนิดนึง ตัวนี้จะตัดแสง
อืม ตัวหัวหมออยู่นี่ โอ้วาอยู่
เดี๋ยวเล่นกล่องใส่ให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ลอยเต็มอยู่พุ่นพุ่นพุ่นประสูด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 
โอ้โห นี่แหละนี่แหละ
เห็นบ่เห็น
ไปใช่หรอ
เห็นบ่ตีเลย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 
โอ้โห
นั่นละตีเลย
โอ้โห
อุ้ยมันติดกอตากัน คือไปมันคือเลียนไหวเลยวะ เนี่ยครับ
ไปจั่งใดวะ
เออก็ไปหันแล้วก็ก็ไปน้ำใหม่เท่านั้นแหละ ใส่มองรัดไว้ครับมองหน่อย ปลาลอยอยู่นี่ ปลาหน่อยลอยอยู่ เห็นบ่เห็นกล่องใส่โอ้ยบ่โฟกัสอีก
ใส่ลาบ
เขาเขาบอกเอาใส่ฝั่งเนาะ
นี่ละเอาตีเหรียญอยู่นี่ละ
ฝั่งกูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เรียนมา
ซ้ำ เออดึงไปฟังพุ่นดีกว่าครับ
เอาฝั่งนี้ดีกว่าต้องค่อยเรียนหลาย
ดูไปฟังดิ ไปแกะออก เอามา ไปกันเด้อ ว่าหลักไปปะ
ฝูงปลาครับเต็มอยู่นี่ เบิ่งเสียวใส่ให้เบิ่ง บ่เห็นดอกเนาะ
ปอรุดแล้วปอ
ปลาลอยอยู่นี่ เล่นกล่องก็ที่แนมเห็นอยู่
จากจากไป
แนมเห็นตัวปลามันนี่ก็บ่ธรรมดา
ว่ายับเอายับลงไป
ลอยทวนน้ำอยู่ เอามองมาใส่เอามองกับมองหน่อยพูดบัดนี้ อืมแล้วเล่นกล้องออก มันก็บ่แตกต่างกันปานใดแต่ว่ามันก็แนมเห็นเวลาใส่แว่นตา เต็มอยู่
หาแนวซักไว้ ที่ไหนจะปอมัน
เต็มอยู่พุ่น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 ปลาปลา ใส่มองครับดัก ทางน้ำเรียนน้ำไหล มองหน่อย
กรอบมันลอย
หูเต็มเลย
อืม จู้จะพออยากได้มองใหญ่กว่านี้ยังวะ ใส่ดักลาดยาวเป็นสันเลยเนาะ เบ็ดบ่ได้ผลเอาสมวกเอาบัดนี้ ถืออยู่บ่ ตัวใหญ่อยู่บ่
ยังไง ได้ก็เยอะแล้ว
พี่แต่สมวกที่ห่างมันแทงก้อนหิน
โอ้ลืมไปสมองห่าง แค่นี้ <laughs> สมองมิน เออ
สาวกันยกใหญ่ละบัดนี้เอ้า
ไปเดี๋ยวเที่ยวไปวะ ใส่รุด <laughs>
เอาเหยื่อแท้เลยเอาเหยื่อแท้เลยว่าซั่น เขาใส่
ต้นกบกระโดด
เขาใส่เหยื่อปักเขาใส่ อันกระดี เจ้าของใส่ปลาแท้เลย
ตัว
แม่นบ่ล่ะครับ
ตัว
บ่ฮู้
กบกระโดดรุ่นใหม่ โดดแบบนี้เลยเลย
เอาเบิ่งเอา ลองเบิ่ง
มาเวทตุ
กบกระโดดหรือกบตายวะ หนึ่งสอง ใส่ใส่มาก
เขามีแต่ใส่จิกใส่ปลักเจ้าของใส่ปลาแท้เลย ปลาแท้ตาแม่ประนอม เฮ็ดไปแล้ว อืม วันหยุดบ่มีแนวเฮ็ดมาหานั่งเล่นน้ำจั่งซี้ล่ะ
นี่
อืมคือบ่บัดนี้ อืมสิบ่คือได้จั่งใดเว้ย เอาเบิ่ง
กัด
หัวปักน้ำลึก
ปลาดำลึก
เขาป่า
อืมโยนเข้าป่าแล้วบัด
อ้าวปลาขาด
เอ้อ โอ้ปลาเสียซ้ำ มันคือฟู
สายมันหลายพูด สายมันหลาย อืม
ก็ไป
แรงขาดตัวเก่า
มันเรียกสั่น
รีแอกชันดอก